สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างเอ่ย สบายดีไหมคะ วันนี้อากาศดีแดดจ้าที่ออสติน นุ้ยกับทอมจะพากันขับรถเล่นไปดู ชมเราจะขับรถเล่นพาไปดูอ่าบริเวณรอบๆแถวนี้นะคะ เอารถบ้านออกไปเนาะเนี่ยค่ะ รถบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพากันออกไป เดี๋ยวนะคะนี่ค่ะ มีกล้องหลัง ทอมเพิ่งใส่กล้องหลัง นี่นะคะ ยังไม่ได้ติดนะคะ เราจะออกไปลองกัน
โอเคค่ะ เพื่อนๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัว Let's go ไปกันเลยค่ะ
บรรยากาศดีจังเลยแดดออกจ้าเลยค่ะวันนี้ ชี
This is why I wanted to go out earlier, because this is now Russia.
อันนี้บรรยากาศรอบๆอ่าหมู่บ้านเรานะคะ ไม่ไกลเนาะเพราะว่าเราออกมาลองรถไม่ไกลมากนะคะ แค่ประมาณ สองถึงสาม กิโลนะคะ ด้านข้างเขาก็จะมีการปรับภูมิทัศน์เนาะเห็นรถแมคโครรถพวกนี้ก็เหมือนบ้านเราเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองเส้นนอกนะคะ เราไม่ได้เข้าไปถนนเส้นใหญ่เนาะยังไงก็เดี๋ยวลองดูธรรมชาติกันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ออกมาจากเส้นบายพาสแล้ว ก็กำลังจะกลับเข้าหมู่บ้านนะคะ ก็ห่างจาก บ้านเราไม่ไกลนะคะ ไปกลับก็แค่สามกิโลเองค่ะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านเลยค่ะเพื่อนๆ กลับถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวเราจอดรถ เรียบร้อยก่อนนะคะ ลืมโชว์มะขามเมื่อวันก่อนไปตลาดเอเชียมาได้มะขามคุกมาค่ะ เขานำมาจากไทยนะคะ แต่ว่ามาผลิตที่นี่เนาะ มะขามมาจากไทยนะคะ มะขามคุก <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ เออ มีอะไรจะโชว์ กำลังนั่งกันอยู่ดีๆ นกค่ะ นกมาจากไหนไม่รู้สวยมาก สีสวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ สีแดงเนี่ยค่ะ ชื่อว่านกคาร์ดินัล เป็นของนกที่อเมริกาค่ะ ในเมืองไทยก็มีนะคะ ก็จะเป็นที่นิยมกันมาก แต่อเมริกานี่มีคนค้นพบอยู่ที่เมืองเพนซิลเวเนียนะคะ ซึ่งลักษณะพิเศษของเขาก็คือจะ เป็นเพศสองเพศอยู่ในตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆ ว้าว สังเกตได้ว่าสีฝั่งที่เป็นสีแดงจะเป็นเพศผู้ และอีกส่วนหนึ่งครึ่งของมันเลยนะคะ เป็นฝั่งสีน้ำตาลจะเป็นเพศเมีย นี่แหละค่ะคือลักษณะพิเศษของนกตัวนี้ ซึ่งแต่นุ้ยเจออยู่ที่เมืองเท็กซัสนะคะเพื่อนๆ และมันเข้าไปในบ้านด้วย รู้สึกว่าจะมีโชคนะคะเนี่ย โอ้ ดีใจจังเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในครัวทำอาหารกินกันดีกว่าค่ะ หลังจากเราไปลองรถกันมาเสร็จแล้วเราก็เริ่มหิวแล้วนะคะ ขับพาขับออกไปดูเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆบรรยากาศด้านนอกแดดจ้าเหมือนเมืองไทยเลยใช่ไหมคะพอกลับมาเราก็มาทำกินตอนนี้ทำยำหมูยอ ชอบกินยำหมูยอคือก่อนหน้านี้นุ้ยซื้อมาแล้วมีแต่แป้งนะคะแล้ววันวันก่อนนุ้ยไปซื้ออีกรอบนึงกันนุ้ยไปเจอของเวียดนามที่นุ้ยเคยไปเวียดนามนุ้ยเคยกินนะคะมันอร่อยเหมือนเมืองไทยนุ้ยเคยไปซื้อมานี่ทำเสร็จแล้วจะโชว์เพื่อนนะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวน้ำหก <laughs> เดี๋ยวนี้โชว์ให้ดูนะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ยนะคะ ก็เมื่อกี้แอบกินไปแล้วนิดหน่อยนะคะ <laughs> ก็ ข้างหลังเป็นครัวนะคะครัวที่บ้านนะคะก็จะรกนิดนึงนะคะ <laughs> เพราะว่าทำกินกันสองคนเพราะว่าทอมเนาะอย่างว่าเขาเป็นผู้ชายเขาก็ไม่ได้เรียบร้อยสะอาดอะไรนะคะนึงก็บางทีก็คอยมาทำทีหลังบางทีก็มาเก็บมาอะไรตามหลังเขาเช็ดตามหลังเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ธรรมดาก็แต่ก็ยังดีคือ เขาเป็นคนที่ง่ายๆถ้าเกิดนุ้ยไม่ทำก็หิวเขาก็ทำกินเองเขาไม่มีแบบมาทะเลาะเรื่องว่าเฮ้ยเขาทำไมไม่ทำอาหารให้ฉันกินอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะเขาบางทีเขาชอบทำกินเองด้วยซ้ำเพราะว่าเขาอยากกินอาหารเขาเงี้ยเขาต้องทำกินเองเพราะนุ้ยทำส่วนมากนุ้ยจะทำแต่อาหารไทยนะคะเขาก็จะแจมด้วยอะไรด้วยถ้าเกิดวันไหนเขาไม่อยากทำอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาทำมากินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะประมาณนี้เนาะ ก็มากินยำด้วยกันนะคะเดี๋ยว <laughs> พอแซ่บชอบ ฟอ อันนี้บริเวณรอบๆบ้านนะคะเขาก็จะรีแลกซ์ดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราไม่ได้ซื้อโซฟาอะไรนะคะเพราะว่ามันเป็นบ้านเช่าเราก็จะ เอาเป็นที่นอนนอนดูเหมือนบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะสบายๆมีเตียงดู เดี๋ยวพูดไปกินไปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ทอมจะพาไปโยนโบลิ่งเนี่ย
Huh?
tomorrow go to bo อ่า
Yeah, bowling.
tomorrow we will
Tomorrow.
we will go to
Bowling alley.
bowling
Bowling alley.
bowling alley
Alley.
alley
A L A L L E Y.
A L L E Y alley
Alley.
bowling alley <laughs> ชื่อเขาค่ะ
Not alley, alley.
alley สำเนียงออกยากมาก ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายเพราะว่าเดี๋ยวทอมก็ว่าจะบุ๊กไว้ก่อนเพราะว่าเขาเปิดแล้วนะคะโบลิ่งที่นี่เนาะก็ระวังเหมือนกันแหละเราก็เตรียมพวกแอลกอฮอล์ไปกันแล้วกันแต่เขาก็เปิดเราจะ ไปพาไปโยนโบลิ่งกันนะคะเพื่อนๆ พิเศษยังไงรู้ไหมคะ ดูค่ะ หนังเยอะมากเห็นไหม นี่ มีแต่หนัง เห็นไฟส่อง ด้านนอก เดี๋ยวนะคะ ให้เห็นชัดๆ นี่เห็นไหมคะ หนัง กึดกึดกึด ข้างนอกนี่ยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ จะสองทุ่มแล้วนะคะ เหลืออีกสิบห้านาทีจะสองทุ่ม แต่ข้างนอก
Highland Bowling Alley, Austin, Texas.
ยังสว่างเหมือนกับสี่โมงเย็นอยู่เลยค่ะ เพราะว่ามันเปลี่ยนฤดูแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มเข้าฤดูสปริงอ่าซัมเมอร์แล้วนะคะ พวกต้นมูต้นไม้ที่แบบเหี่ยวแห้งใบร่วงก็ตอนนี้เริ่มออกแตกยอดขึ้นมาใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆ เริ่มแบบเป็นยอดเขียวเป็นดอกบางต้นนะคะ เริ่มมีแล้วเนาะ อยู่บ้านอยู่กันสองคนเนาะ ก็จะเงียบไม่มีเด็ก ถ้าเด็กกับข้างบ้านลูกข้างบ้านก็เล่นกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีเสียงดังนิดหน่อย
Is that going to be too busy or what?
So depending on what time you come, I have a bowling league, so I'll have limited lanes available. Um, I would suggest come around like uh, maybe nine o'clock, eight thirty, would be your best bet.
Okay, so what, what if, can we book it in advance for like eight o'clock?
Uh, it's first come first, first come first serve. Unfortunately.
Oh, okay. All right.
Uh, so and we do we don't charge like anything. We charge like hourly lane rental. So that's that's enough to get a lane.
เปิด สิบเอ็ดโมงสามสิบ
Okay, cool. All right. Okay, we'll drop drop by eight thirty tomorrow night.
All right, cool. All right, I'll see you tomorrow.
All right, thanks, mate. All right, bye.
You're welcome. Bye.
eight thirty tomorrow night.
อืม ปิด
Best time to bowl is at night time.
ปิดสองทุ่มครึ่ง โอเค บอกเขาไว้แล้ว ไปสอบถามเรียบร้อยว่าเขาเปิดเรียบร้อย เปิดจริงนะคะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูโยนโบลิ่งกันนะคะเพื่อนๆ อืม ใกล้หมดแล้วค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ยังไงคลิปนี้ นุ้ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นุ้ยจะพาไปโยนโบลิ่งกันค่ะ ครั้งแรกของนุ้ยเหมือนกันนุ้ยอยู่ที่ไทยไม่เคยไปเล่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองกันดูเนาะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ นี่แหละค่ะ ประมาณชีวิตที่อยู่บ้าน ไม่มีอะไรเนาะ อยู่กันแค่สองคนก็จะเงียบๆเหงาๆนิดนึงนะคะ ก็โอเค ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาก เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย